สวัสดีครับ มาพบกับ Kru Ruslan ในวิชาคณิตศาสตร์ ป.สาม Ep.4 นั่นเองครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับในหัวข้อเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนั่นนั่นเองครับ อ่ะพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย การเปรียบเทียบจำนวนนะครับ อ่าเราก็จะมีเครื่องหมายนะครับเนี่ยเราจะเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านั่นเองครับ ส่วนเครื่องหมายสัญลักษณ์นี้นะครับคือน้อยกว่านั่นเองครับ โอเค ถ้าเรารู้จักสัญลักษณ์แล้วนะครับเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย เกมต่อไปนะครับเธอมากกว่าเธอมากหรือฉันน้อยนะครับ อ่าให้นักเรียนนะครับเติมนะครับตัวเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านั่นเองครับเรามาดูนะครับตัวเลขที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งนะครับเราดูกันเลยเจ็ดร้อยแปดสิบห้ากับห้าสิบหกอ่าเราก็พิจารณาครับ พิจารณายังไง อ่าเจ็ดร้อยแปดสิบห้ามีกี่หลักมีสามหลักห้าสิบหกมีกี่หลักมีสองหลักแสดงว่าสามหลักก็จะมากกว่าสองหลักนั่นเองครับ ต่อไป คู่ที่สองเรามาดูกันเลย อ่าเก้าสิบแปดมีสองหลักหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมีกี่หลักมีสามหลักดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า อ่าเก้าสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเองครับ ต่อไป สิบสามกับสองร้อยสิบสาม สิบสามนะครับสองหลักนะครับสองร้อยสิบสามมีทั้งหมดสามหลักนะครับสรุปได้ว่าสิบสามน้อยกว่าสองร้อยสิบสามนั่นเองครับ มาดูคู่สุดท้ายเลยนะครับ อ่านักเรียนคิดว่าเป็นยังไงครับ อ่าเราดูนะครับ หนึ่งพัน มีกี่หลักเอ่ย อ่าสี่หลักนะครับต่อไปเก้าร้อยเจ็ดสิบหกมีกี่หลักครับ อ่ามีสามหลักนะครับเราก็จะได้ว่า หนึ่งพัน มากกว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเองอ่าปรบมือให้ตัวเองครับ เก่งมากเลยนะครับ งั้นเรามาดูกันต่อนะครับอ่ามีสนามนะครับมีสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งนะครับแบ่งที่นั่งตามโซนดังนี้นะครับให้เราดูรูปนะครับโซน A สีชมพูอ่อนนะครับอ่ามีความจุที่นั่งทั้งหมด แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่งนั่นเองครับต่อไปโซน B เป็นสีบานเย็นนะครับ มีความจุเท่าไหร่ สามพันหกร้อย ที่นั่งนั่นเองครับต่อไปโซน C สีชมพูนะครับ มีความจุ สิบสอง หนึ่งหมื่นสองพั สองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่งนั่นเองครับ อ่ะเราดูโจทย์กันแล้วนะครับ เราลองมาดูนะครับ เขาให้เราทำอะไรนะครับ อ่าเขาให้เราเปรียบเทียบจำนวนที่นั่งโซน A กับโซน C เราก็มาดูจากรูปเมื่อกี้ เราดูโซน A กับโซน C นะครับ โซน A มีอยู่เท่าไหร่ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่ง โซน C อ่าโซน C มี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง เขาให้เปรียบเทียบครับ แน่นอน เราทำยังไง เราก็ต้องดูก่อนว่าโซน A มีกี่หลักเอ่ย อ่า แปดพันห้าร้อยห้า เป็นจำนวน สี่ หลักนั่นเองครับ ต่อไปโซน C ละครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่ะสี่หลักนะสี่หรือว่าห้า ห้าหลักนั่นเองครับงั้นเราดูนะครับสี่หลักกับห้าหลักแน่นอนเวลาเราสรุปอันนี้แปดนะครับ แล้วก็หนึ่งดังนั้นนะครับสี่หลักกับห้าหลักนะครับ เราก็สามารถสรุปได้ว่าว่าอะไร ว่า แปดพันห้าร้อยห้า น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า นั่นเองครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ หรือเราสามารถเขียนได้ว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า มากกว่า แปดพันห้าร้อยห้า นั่นเองครับ โอเค ไปต่อกันเลย อ่ะ ต่อไปเขาให้เราเปรียบเทียบ C นะครับ โซน C กับโซน B นั่นเอง ดูรูปก่อนนะครับ โซน C มีอยู่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่งครับ โซน B แล้วครับ สามพันหกร้อย ที่นั่งนั่นเองครับ ถ้างั้นนะครับ เราก็มาเปรียบเทียบก่อนอื่น เราก็มาดูตัวเลขก่อนว่ามีกี่หลักครับ โซน C มีทั้งหมด สี่ มีสี่หรือว่าห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ห้าหลักนั่นเองครับ ต่อไปโซน B หน่วยสิบร้อยพัน สี่หลักนั่นเองครับ งั้นเราก็จะดูนะครับ เราสามารถสรุปได้ว่า อ่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า มากกว่า สามพันหกร้อย นั่นเอง หรือจะเขียนได้อีกว่า สามพันหกร้อย น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า นั่นเองครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ไปดูกันเลย เรามาดูเปรียบเทียบจำนวนนะครับ หนึ่งแสนกับ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เป็นยังไงล่ะครับ อ่า เราก็มาวิเคราะห์กันก่อนว่า หนึ่งแสนมีกี่หลัก นับสิ ศูนย์ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน มีทั้งหมด หก หลักนั่นเองครับ ต่อไป เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดสิบเก้า ครับ มีทั้งหมดอ่าห้าหลักนั่นเองครับงั้นเราจะเปรียบเทียบได้หรือยังครับ เปรียบเทียบได้แล้วนะครับ เราสามารถสรุปได้ว่า หนึ่งแสน มากกว่า เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองครับ หรือเราจะเขียนได้อีกอย่างหนึ่งว่า เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า น้อยกว่า หนึ่งแสน นั่นเองครับ อ่าถ้างั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนลงในสมุดนะครับ กิจกรรมที่สี่ เติมคำตอบนะครับ เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองครับ อ่าสำหรับวันนี้ครูครูรุสลันนะครับ คุณครูรุสลันก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ